หมอพร้อม ยกระดับคุณภาพการให้บริการด้วย Digital ID หรือ DID ระบบพิสูจน์และยืนยันตัวตนที่มาพร้อมกับประโยชน์มากมาย และทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น หมอพร้อม DID จะช่วยให้คุณพิสูจน์และยืนยันตัวตนได้ง่าย สะดวก และป้องกันการปลอมแปลง ด้วยการใช้ AI ในการเปรียบเทียบใบหน้า และแลกเปลี่ยนข้อมูลสุขภาพตามมาตรฐานสากล ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ ETDA และผ่านการพิจารณาความสอดคล้องจากสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน เริ่มกันเลยดีกว่า เพียงดาวน์โหลดและลงทะเบียนแอปพลิเคชันหมอพร้อม จากนั้นไปที่หน่วยบริการสุขภาพใกล้บ้าน แจ้งความต้องการกับเจ้าหน้าที่ในการลงทะเบียนเพื่อพิสูจน์และยืนยันตัวตน นำบัตรประจำตัวประชาชนให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปหลังบัตร เจ้าหน้าที่จะกดตรวจสอบที่หน้าจอ เพื่อตรวจสอบเลขหลังบัตร แล้วกดยืนยัน เจ้าหน้าที่จะทำการเสียบบัตรประชาชนเข้ากับอุปกรณ์ดิปชิป หน้าจอจะแสดงข้อความเงื่อนไขในการรับบริการ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วน แล้วกดยอมรับ กรอกหมายเลขโทรศัพท์ของคุณลงในระบบ ซึ่งต้องเป็นหมายเลขเดียวกันกับการลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันหมอพร้อม จากนั้นยืนยันตัวตนด้วยการถ่ายภาพใบหน้า เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบข้อมูล แล้วกดยืนยัน เพื่อให้ AI ทำการตรวจสอบเปรียบเทียบภาพถ่ายใบหน้ากับภาพถ่ายในบัตรประชาชน และประมวลผลการเปรียบเทียบใบหน้าเป็นเปอร์เซ็นต์ความเหมือนระหว่างสองภาพ ระบบจะแสดง QR Code และรหัสยืนยันตัวตนเฉพาะบุคคล พร้อมข้อความพิสูจน์ตัวตนสำเร็จ ผู้ใช้งานสามารถเข้าดูประวัติการรักษาผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม โดยเลือกเมนูประวัติการรักษา กรอกรหัสเข้าใช้งาน แล้วกดตกลง เพียงเท่านี้ผู้ใช้งานก็สามารถเข้าดูประวัติการรักษาของตนเองได้เลย Digital ID อีกขั้นของการให้บริการสุขภาพ ที่สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย คุณภาพดีๆ จากหมอพร้อม หมอพร้อม นวัตกรรมด้านเทคโนโลยีและการสื่อสาร เรื่องสุขภาพเราพร้อมดูแล